สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 7 พฤษภาคม 2567 ครับสำหรับในวันนี้นะครับข่าวในตารางนะถ้าจะมีผลต่อสกุลเงินที่เรากำลังเทรดนะครับมากที่สุดน่าจะเป็นตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับเพราะว่าในช่วง 11 โมงครึ่งบ้านเรานะครับจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทาง RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนั่นเองนะครับซึ่งคาดการณ์เอาไว้ว่าในครั้งนี้นะครับ RBA จะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.35% เท่ากับของเก่าเลยนะครับเพราะว่าเบื้องต้นแล้วนะครับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายในระดับ 2% นะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้สกุลเงินออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยมีความผันผวนนะครับในช่วง 11 โมงครึ่งบ้านเราได้นะก็จะเป็นช่วงก่อนปิดตลาดเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆเทรดเดอร์ใครที่มี position เกี่ยวกับออสเตรเลียดอลลาร์นะครับอาจจะพิจารณาได้2ทางนะครับทางแรกคืออาจจะหาจังหวะเข้าเทรดในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ากราฟน่าจะมี volume แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลดความเสี่ยงนะครับก็ให้นั่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวเลขประกาศออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะ เข้าเทรดกันอีกทีหรือว่าหลังจากที่ข่าวออกแล้วนั่นเองนะครับส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับในวันนี้นะก็จะเป็นข่าว2ดาวนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยราคาต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะราคาทองคำนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าน่าจะวิ่งเป็น sideway นะครับออกข้างไปนะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะในช่วงท้ายนะว่ามีโอกาสจะวิ่งเป็น sideway up หรือว่า sideway down ได้ในช่วง 1-2 วันที่จะถึงนี้นะครับส่วนข่าวอื่นนะฮะอันนี้ผมเอามาจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็ เป็นข่าวที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอังกฤษไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็เวลส์นะก็มีโอกาสนะครับที่จะ ย่ำแย่นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับกลุ่ม G7 หรือว่ากลุ่มประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยในปี 2025 เนี่ย คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจจะแย่ลงในระดับสุดท้ายเลยสำหรับสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อความมั่นคงความน่าเชื่อถือของสกุลเงินปอนด์ในอนาคตได้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ สำนักข่าวนี้เนี่ยนะครับเขาคาดการณ์เอาไว้ว่าเศรษฐกิจ UK มันจะแย่เพราะว่าหนึ่งเลย BOE หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยกำลังใช้อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยตอนนี้อันดับดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 5.25% นะครับแล้วก็เป็น 5.25% ที่อยู่มานานแล้วนะครับถ้าเกิดว่าถามว่าเอ๊ะเฟดก็ระดับสูงเหมือนกันทำไมเศรษฐกิจสหรัฐดูไม่แย่เลยนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเอา2ตัวเลขของแต่ละประเทศมาเทียบกันเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเนี่ยเติบโตได้ช้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดอกเบี้ย 5.25 เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับหลักๆแล้วมันเป็นเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมันยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายที่ 2% นะครับถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 3.2 นะครับก็ลดลงมาเรื่อยๆแหละนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการ ส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมาส่งผลให้ค่าเช่าบ้านนะนี่เป็นตัวอย่างนะว่าเงินเฟ้ออย่างไรนะครับค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้นถึง 9% ใน 1 ปีนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนอกจากนี้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของราคาพลังงานในสหราชอาณาจักรที่ยังคงสูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับรวมถึงตลาดแรงงานเองก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับกลุ่มในประเทศ G7 ที่มีสหรัฐแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมนีญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าปีหน้านะครับสกุลเงินปอนด์มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงได้จากความน่าเชื่อมั่นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยให้เราติดตามดูในปีนี้ด้วยนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่า อันนี้มันเป็นเพียงแค่คาดการณ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่า BOE หรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถปรับตัวดีขึ้นก็ได้นะครับอันนี้เป็นข่าวนอกตารางเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะครับส่วน ทางเทคนิคในวันนี้นะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ราคาทองคำนะครับผมขอให้แนวต้านไว้2จุดนะครับวันนี้อยู่ที่ 2,325 นะครับตรงนี้จะมี supply zone นะครับมี order block อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวนะครับก็อาจจะลองหาจังหวะ sell ได้นะครับโดยที่แนวต้านอีกต้านหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 2,335 โดยประมาณนะครับถ้าเกิดว่าทะลุได้มีโอกาสทำ new high นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับหรือว่า time frame ที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณว่ามันมีสัญญาณ RSI bearish divergence นะครับกลับตัวอยู่นะตรงนี้ก็ระมัดระวังการโดนเทขายด้วยนะครับเพราะว่าแนวรับด้านล่างเนี่ยก็จะมี demand zone สำคัญอยู่เช่นกันนะครับอยู่ที่บริเวณ 2,305 จนถึง 2,298 นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับหรือว่า demand zone ด้านล่างนี้ได้นั่นเองนะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ปิดบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ ช่วงที่ผ่านมานะครับตัวเลข non-farm ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับนักลงทุนเองก็มองว่าการที่ตัวเลขออกมาไม่ดีแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันให้เฟดรีบปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วที่สุดหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วที่สุดจริงๆเนี่ย ความเขาเรียกว่าความมั่นใจของ นักลงทุนนะครับที่มีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะกลับมานะครับก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นนั้นนะครับสามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับโดยแนวต้านนะให้ไว้ที่ 38,927 นะครับแล้วก็ 39,667 สำหรับดัชนี DOwjone นั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับเป็น BRENT นะครับอันนี้หลังจากที่ เกิดสัญญาณ Head and Shoulder นะครับราคาก็ปรับตัวร่วงลงมานะครับจากราคาประมาณ 85.4 ถึง 82.2 นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับแนวรับในวันนี้ผมขออนุญาตให้ไว้2จุดนะถ้าเกิดว่าเราวัดตามเป้านะครับแนวรับที่ราคามีโอกาสลงมา test เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 78.633 นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ราคาไม่จบตาม pattern นะครับ ลงมาทดสอบที่ supply zone หรือว่าแนวรับสำคัญก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้บริเวณ 82.235 นะครับ ยังไงนักลงทุนก็ติดตามระมัดระวังการที่ราคาปรับตัวขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีสัญญาณ RSI นะครับทำให้ราคานั้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นไปเนี่ยแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 85.483 สำหรับ BRENT นั่นเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารในตารางอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ให้ระมัดระวังความผันผวนโดยเฉพาะช่วงตลาดสหรัฐ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ